สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาพบกับผู้เข้าประกวดคนที่ 30 นะครับ น้องหมวยนะครับ ครับ ไปดูคลิปของน้องเขาได้เลยครับ
Girl, what you gon' do for this clout? You gon' bust it open, put this ooh in your mouth.
ก็เป็นสายเต้นเลยนิดหน่อย นะครับ ก็เข้ามาชมใน TikTok ได้นะครับ ของน้องมีคลิปทำไปเยอะมากครับ เยอะมากเลยครับ
Turn around, let me see it from the back. I know you like it when I hit it like that. From the bottom to the top, wanna see that waterfall drop.
น้องก็เป็นสายออกกำลังกายด้วยนะครับ ครับไม่ชุดออกกำลังกาย
They can imitate you, but they can't duplicate you. 'Cause you got something.
นะครับ
What all do you want from me? ARs and them 223. Fucking around with me, you see I'm hot, I'm fine.
นี่ชุดท่าออกกำลังกาย ครับนอกจากนี้สามารถติดตามน้องเขาได้ที่ IG นะครับ ก็จะมีภาพต่างๆ เรื่องราวต่างๆอยู่นี้อีกเยอะเลยนะครับ ก็ติดตามกันได้ แล้วก็ยังมี Facebook ของน้องเขานะครับนี่ครับ ก็จะมีลงรูปภาพเรื่องราวต่างๆ ของน้องเขาอีกเยอะแยะ ติดตามน้องเขาได้นะครับ ก็วันที่ 16-31 ก็อย่าลืมมาโหวตให้น้องเขาได้นะครับ หมายเลข 30 นะครับ ที่Oui Oui channel นะครับ ครับ สวัสดีครับ